จัดว่าเป็นน้ำพริกชนิดนึงเด้อค่ะ น้ำพริกมะเขือ แจ่วมะเขือ หรือซุปมะเขือค่ะ ของคนอีสานค่ะ น่ากินบ่ น่ากินเด้นี่เห็นบ่นี่ มาจ้า ซุปมะเขือจ้า เห็ดนางฟ้าค่ะ เห็ดนางฟ้า อืม แคบหมูนำ กินกับแจ่วมะเขือ อืม ขนาดตำแบบว่าใส่ปลาป่นนิดหนึ่งค่ะ ตำแต่มะเขือ ใส่กับงาก็แซ่บ อืม อารมณ์แบบกินน้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูสินะคะ อืม ใครบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ อืม อืม Hello Hello ค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดแนวกินอีกแล้วค่ะ เมนูวันนี้อาหารประเภทซุปค่ะลอยอองลองแลงนี่ก็มะเขือยาวเด้อค่ะกับมะเขือเปราะเนาะค่ะปนกันเนาะ เฮาใช้ซุปมะเขือค่ะ ซุปมะเขือจ้านี่มีทั้งมะเขือยาวมะเขือเปราะเด้อค่ะอู้ๆๆควรๆๆๆ <laughs> มะเขือยาวนี่ก็ซื้อมาถิ่มใส่ตู้ไว้จนว่าแหล่เบิดแล้วเด้อค่ะ มีเมนูเดียวที่สิเฮ็ดให้เพิ่นนั่นบ่เห็นความแหล่เวลาประกอบอาหารออกมาเรียบร้อยแล้วก็คือการซุปค่ะ แต่ว่าซุปมื้อนี้สิบ่มีป่นปลาใส่เด้อค่ะ ซุปมะเขือจริงๆจังๆเลยค่ะ เครื่องแบบบ่ครบเด้อค่ะ แต่ลองเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดออกมาแซ่บบ่เนาะ โอเคถ่ายมะเขือสุกก่อนค่ะ ช่วงที่ต้มมะเขืออยู่เราก็มาเตรียมนี่เด้อค่ะพริกหอมกระเทียมค่ะ เอาไว้คั่วนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่เราสิเฮ็ดมื้อนี้ก็คือนี่ค่ะ เห็ดนางฟ้าดอกโตๆแล้วก็ผักอีตู่จ้า หรือว่าใบแมงลักนะคะเฮาสินึ่งเห็ดนำเด้อค่ะนึ่งเห็ดแซ่บๆเด้อค่ะ กินกับซุปมะเขือเนาะค่ะเนาะ อันนี้มะเขือก็นิ่มได้ที่แล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวเราสิตักขึ้นจากน้ำพักไว้เด้อค่ะ อ่า พักมะเขือไว้เด้อค่ะ เดี๋ยวเราสิไปคั่วพริกหอมกระเทียมกันค่ะ เอาก่อนที่สิคั่วพริกหอมกระเทียมค่ะเราสิคั่วงาก่อนเด้อค่ะ ใส่งานำสิได้หอมๆเนาะ คั่วไฟอ่อนๆเด้อค่ะ คั่วไปจ้า คั่วไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิเปลี่ยนสี จนกว่ามันสิมีกลิ่นหอมพู้นล่ะค่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เด้อค่ะ เหลืองๆประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวเลยจากนี้ไปสิไหม้เนาะค่ะ อืม ประมาณนี้ค่ะ อ่า เทพักไว้ในครกนะจ๊ะ เทบ่เบิดเด้อค่ะเราสิเก็บไว้ส่วนหนึ่งไว้ถ้าโรยหน้าเนาะค่ะ พริกหอมกระเทียมค่ะ เอาลงคั่วเลยค่ะ ไปค่ะ คั่วให้เกรียมๆเด้อค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้ก็สิพอแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวเราไปพักไว้ในครกค่ะ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ ก่อนที่เราสิตำแจ่วบักเขือ เดี๋ยวเราไปนึ่งเห็ดไว้ก่อนค่ะ มื้อนี้สินึ่งใส่หวดเด้อค่ะ หวดนึ่งข้าวเรานี่ล่ะ นี่เทลงไปเลย เทลงไปเบิดเลยเด้อค่ะ ทั้งเห็ดทั้งอัน ก้านผักอีตู่ นี่จั่งซี้เลยค่ะ โปะๆไว้แบบนี้เนาะค่ะ อ่า คนๆลงข้างล่างแหน่ แบบนี้เลยค่ะ อ่า เห็ดขึ้นมาข้างบนนะเนาะ โปะไว้ เดี๋ยวจะโรยเกลือนิดนึงค่ะ โรยเกลือค่ะ คลุกๆนิดนึงแล้วค่ะ จะได้นัวๆเนาะ ใส่เกลือลงไปนำ มื้อนี่แหละค่ะเฮ็ดกับข้าวในครัวเรา ปิดฝาไว้จ้าบัดนี้ นึ่งจนเห็ดสุกพุ่นละค่ะเราก็สังเกตเอาเนาะค่ะ ระหว่างรอเห็ดสุกนี่เราก็ไปไปตำแจ่วค่ะ แจ่วบักเขือนั่นแหละค่ะ หรือว่าซุปบักเขือของเราเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เราสิลงมือตำแจ่วบักเขือกันค่ะ หรือว่าซุปบักเขือกันเด้อค่ะ มื้อนี้สิตำแบบบ่มีป่นปลาค่ะ ซุปมะเขือเพียวๆเลยเด้อค่ะ อันดับแรกก็ตำพริกตำงาหอมกระเทียมที่เราคั่วไว้ให้ละเอียดเข้ากันค่ะ โอเคค่ะก็สิตำแหลกประมาณนี้เด้อค่ะเดี๋ยวจะเอาบะเขือมาใส่ค่ะบัดนี้ ซุปบะเขือยังแท้ทู่เลยค่ะบ่มีแจ่วเด้อมื้อนี้โอ้บ่มีแจ่วพะนะบ่มี <laughs> บ่มีปลาป่นบ่มีปลาทูใส่เด้อค่ะอืมบ่มีปลาดุกบ่มีปลาย่างใส่บ่มีป่นใส่ว่าง่ายๆ ตำให้เข้ากันค่ะบัดนี้ ตำให้เข้ากันเลยเดี๋ยวเราจะสิมาปรุงรสกันเนาะค่ะ ใครบ่เคยกินลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ซุปบะเขือแจ่วบะเขือรวยน้ำพริกบะเขือนี่แหละค่ะ คนอีสานเนาะค่ะภูมิปัญญาเนาะเอาผักมาเฮ็ดอาหารให้มีรสชาติค่ะ ผักแกล้มผักกินกับข้าวเหนียวมาเฮ็ดเป็นอาหารให้เพิ่นมีรสชาติเด้อค่ะ ความละเอียดก็แล้วแต่ผู้มักเลยเด้อค่ะ อ่าโอเคสำหรับข่อยก็ประมาณนี้แล้วเราสิมาปรุงรสกันค่ะบัดนี้ ขาดบ่ได้เด้อค่ะเครื่องปรุงรสในใจเธอ ชูรสจ้าไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ สำหรับผู้เพิ่นมักเพิ่นใส่ก็อย่าไปว่ากันค่ะมักไผมักมันเนาะค่ะของหมู่นี้นี่ก็น้ำปลาร้าค่ะข่อยใส่น้ำปลาร้าต้มสุกเด้อค่ะ รสชาติก็ปรุงเอาตามที่เจ้าของมักนั่นแหละค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับข่อยค่ะข่อยจะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงเด้อค่ะ ประมาณนี้ค่ะมันจะซอยดึงให้รสชาติของมะเขือเนี่ยหวานแซ่บเด้อค่ะ ผู้บ่มักก็บ่ใส่คือว่าล่ะค่ะปรุงแค่นี้ละค่ะตำให้เข้ากัน ชิมรสเบิ่งเอาเด้อค่ะอาหารอีสานประเภทซุปแบบนี้ก็จะออกนัวๆเด้อค่ะ ออกรสชาตินัวๆของปลาร้าบางคนบ่กินปลาร้าบ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะ แล้วแต่เลย อ้าวชิมรสเบิ่งเด้อชิมรสเบิ่งบัดนี้ ขอตบตูดด้วยน้ำปลานิดนึงค่ะ อ้าวโอเคแล้วเด้อค่ะรสชาติของข่อยก็โอเคแล้ว ผักที่สิใส่มื้อนี้ก็สิมีอย่างเดียวค่ะคือสะระแหน่เด้อค่ะ ส่วนผักที่ใส่ได้ก็ต้นหอมผักชีพวกนี้แหละค่ะแต่มื้อนี้ข่อยสิใส่แค่สะระแหน่เนาะ เอาผักที่มีในเรือนเฮานี่แหละค่ะสะดวกเรือนเฮาเนาะ อ่า เรียบร้อยแล้วเด้นี่จังซี่ก็เรียบร้อยแล้วเด้นี่ ก็ถือว่าเป็นน้ำพริกชนิดนึงเด้อค่ะมาเดี๋ยวใส่เบิ่งใกล้ๆ จัดว่าเป็นน้ำพริกชนิดนึงเด้อค่ะน้ำพริกมะเขือแจ่วมะเขือหรือซุปมะเขือค่ะของคนอีสานค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า น่ากินบ่ น่ากินเด้นี่เห็นบ่นี่ คือบอกแล้วค่ะใครบ่เคยกินลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเฮ็ดง่ายๆค่ะเราสิไปเบิ่งนึ่งเห็ดเฮาเด้อค่ะ เดี๋ยวไปดูนึ่งเห็ดก่อนน่าจะสุกแล้วเนาะ เบิ่งเห็ดค่ะบัดนี้เห็ดของเฮาเห็ดของเฮาว้าวว้าวก็บ่ได้นึ่งยากเด้อค่ะนี่น่าจะสุกแล้วเนาะเพิ่นยุบโตลงไปแล้วนี่ นึ่งใส่ใบแมงลักผักอีตู่หอมๆค่ะ เบิ่งแหน่ อีสานคลาสสิกเด้อมื้อนี้ <laughs> อาหารอีสานเฮาเด้อค่ะอ่าเรียบร้อยทั้งสองเมนูแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟค่ะบัดนี้ นึ่งเห็ดจ้านึ่งเห็ดจ้าเทเลยเนาะเทแบบนี้เลยค่ะนี่ <laughs> นึ่งเห็ดใส่ใบแมงลักค่ะ น่ากินบ่ค่ะ เมนูนี้คือกันเด้อค่ะใครยังบ่เคยกินเอาไปลองเบิ่งเด้อค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพค่ะ บ่แม่นสุขภาพจ่อยเด้อค่ะ สุขภาพอ้วน กินแล้วหยุดบ่ได้ค่ะเจริญอาหารขนาด อ่าเดี๋ยวเราสิเอาถ้วยมาใส่ซุปบะเขือหรือว่าแจ่วบะเขือเฮาเด้อค่ะเด้อ แล้วก็จะโรยด้วยงานิดนึงด้วยค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูอีสานคลาสสิกของเราวันนี้ค่ะ ซุปมะเขือค่ะ แล้วก็นึ่งเห็ดด้วยค่ะ ง่ายๆด้วยค่ะ ง่ายๆแต่แซ่บแล้วก็เพื่อสุขภาพ มาจ้า มาแซ่บๆนำกันค่ะ มาจ้า ซุปมะเขือจ้า เห็ดนางฟ้าค่ะ เห็ดนางฟ้า อืม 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 แบบ แคบหมูนำ มีแคบหมูนำ กินกับแจ่วมะเขือ อืม แบบ ขนาดตำแบบว่าใส่ปลาป่นนี่นี่ค่ะ ตำแต่มะเขือ ใส่กับงาก็แซ่บ อืม พอดีเลย นัวพอดี ก็ตายแต่ อันนี้ก็เป็นหมูกรอบ อารมณ์แบบกินน้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูสินะคะ อืม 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 แบบ คือจังบอกด้วยค่ะ ใครบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ เมนูผักๆจังซี่อืม อืม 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 ตำใส่งาขั่วเลยค่ะ อืม ว่าตัวดีแต่นาย แขนติ่งเลย
แซ่บบ่จ๊ะ
แซ่บจ้า <laughs> ขนาดบ่ได้แซ่บแต่ป่นนี่นี่ ทำทำเป็นมาถามเจ้าของร้อยกินไปแล้ว อืม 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 โอเคค่ะ อืม แซ่บเมนูอีสานบ้านเฮา อืม ค่ะจังไดก็ขอบคุณที่รับชมนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะฟาวล่าค่ะสิฟ้าวไปโซยแบบ แน่นๆนะเต็มๆจุกๆ <laughs> พบกันคลิปหน้าค่ะถ้ามาคลิปนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ